ค่ะ หัวข้อในวันนี้ก็คือหลังจากนี้ชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไรในเรื่องของความรักนะคะ อ่า แอนขอไพ่ใบที่หนึ่งค่ะ Radiant ขอไพ่ใบที่สองค่ะ ขอไพ่ใบที่สามค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าชีวิตในเรื่องของความรักจะเป็นยังไงนะคะ ได้ Queen of Pentacles ค่ะ Nine of Pentacles แล้วก็ Seven of Pentacles อืม ในเรื่องของความรักนะคะ ไพ่ออกมาบอกว่าคุณเป็นคนที่ Nine of Pentacles หมายถึงว่าคุณเป็นคนที่มีความ perfect นะคะ ใน ในเรื่องของตัวตนของคุณไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตาหรือว่าในเรื่องของคุณสมบัติต่างๆนะคะ ไพ่มาบอกว่าไม่ต้องกังวลนะคะ แล้วก็ไม่ต้องคุ้นคิดในเรื่องนี้ แล้วก็ไม่ต้อง เอ่อ หวาดระแวงด้วยนะคะ ไพ่ Eight of Swords Eight of Swords หมายถึงอะไรคะ อ่า ใช่ค่ะ ไพ่มาบอกว่าคุณมีคุณค่านะคะ เหมือนกับที่ไพ่มาบอกคือ Nine of Pentacles หมายถึงว่าคุณมีคุณค่า คุณเป็นคนที่มีคุณค่าในสายตาทุกๆคนนะคะ แล้วก็พยายามไพ่มาบอกว่าอย่าปิดกั้นตัวเองนะคะ ในเมื่อถ้ามีทางเลือกเข้ามาในเรื่องของความรักเนี่ย ให้คุณโฟกัสในตรงนั้น แล้วก็รับมือกับในเรื่องของความรักนะคะ ถ้าเกิดในกรณีที่ เอ่อ มีความรักเข้ามา ให้เราโฟกัสในเรื่องของความรัก แล้วก็ให้มั่นใจได้ว่าคุณมีคุณค่ามากพอที่จะได้รับความรักที่ดีนะคะ เพราะมันได้ไพ่ Ace of Pentacles ค่ะ Ace of Pentacles หมายถึงว่าคุณจะมีโชคในเรื่องของความรัก หรือว่าคุณจะได้ จะได้รับโอกาสในเรื่องของความรัก ยังไง and clarify Ace of Pentacles นะคะ ใช่ค่ะ คุณจะได้รับโอกาสในเรื่องของความรักค่ะ แล้วก็เป็นความรักที่มั่นคงด้วยนะคะ เพราะได้ไพ่ Ten of Pentacles และได้ไพ่ Four of Wands ด้วย มีโอกาสค่ะ ที่คุณจะได้ ได้แต่งงานนะคะ เพราะไพ่ Four of Wands เอ้ย โทษทีค่ะ Four of Wands Four of Wands หมายถึงไพ่แต่งงานนะคะ แล้วก็ Four of Wands เนี่ยจะเป็นไพ่ที่เรียกว่าไพ่ Twin Flame ก็ได้นะคะ ก็คือเป็นเลข สิบเอ็ด สิบเอ็ด นั่นหมายถึงว่าคนที่เข้ามาในชีวิตคุณนะคะ มีโอกาสค่ะที่เขาจะเป็นเนื้อคู่หรือเป็น Twin Flame ของคุณนะคะ ใช่ค่ะ ไพ่มาบอกว่าอาจจะต้อง มีการรอเกิดขึ้นนะคะ ในในลักษณะนี้แต่ให้เชื่อมั่นได้ค่ะ ว่าเราทุกคนคู่ควรกับรักที่ดี และเราทุกคนนะคะ มีคู่เป็นของตัวเองนะคะ ให้เชื่อมั่นแล้วก็ศรัทธาค่ะ ว่าความรักที่ดีนั้นคู่ควรกับเราเสมอนะคะ ยังไงแอนจะไปเปิดในไพ่ของ Oracle ว่าไพ่ Oracle อยากมีอะไรเพิ่มเติมนะคะ สักครู่ค่ะ